เราเห็นปลาเนี่ยไว้ก่อนนะครับเรามาตีอยู่นี่ครับ ตีอยู่ตรงนี้เราเราเอาเอาเหี่ยลนมาแล้วครับแล้วมันก็กินครับ โอเคไหมครับ
อ๋อครับ มีมีมีปลาโดไหมครับ
นี่ครับ นม ปลาดูตัวใหญ่มากแล้ว แล้วปลา ปลาซิวจะปลา ปลาโลมาครับตัวนึง ตรงนี้
แล้วก็รีวิวอยู่ในคลองด้วยครับ
ครับรีวิวอยู่ตรงนี้ครับเต็มเลยครับ รีวิวน้ำครับ
น้ำอะไรครับ
น้ำ ฝนนะครับ
ไม่ร้อนเหรอครับ
น้ำฝนมันมีแต่ปลาครับ นะครับผม
ร้อนไหมครับ
น้ำฝนมีแต่ปลาร้อน
ถามมาห่อนบ่
ร้อน มัน
รองเท้ารองรองเท้าทำไมไม่ใส่มาครับ
ไม่ถ่ายมา เราลงน้ำเราต้อง อาหารปลาน้ำมันส้มแดงให้ได้ น้ำมัน อย่างนี้ให้ได้นะ เดี๋ยวไหม
โอเคครับ
แล้วเราเบ็ดมาตกตัวนี้ปลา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 
เอาอะไร เอาอะไรใส่เบ็ดครับ
เอาเหี่ยมัน เหี่ย
เฮียเฮียอะไรครับ
เหี่ยกบเหี่ยกบบืนมาแล้วเต้าแนวบืนบืนลิดลิดมาแล้วปลากินปลาโดยกินปึ๊บดึงไม่ได้ จับปลาปลาค่อนจับปลาดู
ปลาโดตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่มันกินเบ็ดกินเบ็ดขาดเลย
หาเลยเหรอครับ
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ศูนย์สูงจากแขนนี่แหละ
สูงเก็บแขนนี่แหละวะ
โต